นมชมพูทำง่ายๆด้วยนมกล่อง ใส่น้ำแดง 30 ml สูตรนี้เป็นสูตรหวานกลางๆ หากต้องการเพิ่มหวานให้เพิ่มน้ำแดง หากต้องการลดหวานให้ลดน้ำแดงลง เติมนมกล่อง 50 ml ใช้นมกล่อง UHT ยี่ห้ออะไรก็ได้ สูตรลับของการทำนมชมพูให้อร่อยคือ นมต้องแช่เย็น น้ำแดงต้องแช่เย็น แล้วคนให้เข้ากัน จะได้นมชมพูสวยๆแบบนี้ สีสันสดใสน่ากินค่ะ น้ำแข็งเราก็สามารถทำเองได้นะคะ ด้วยช่องแช่เย็นของตู้เย็นที่บ้าน จากนั้นเติมนมกล่อง 200 ml ใส่ลงไปในแก้วที่มีน้ำแข็ง สูตรลับของความอร่อยคือนมต้องแช่เย็นนะคะ เพื่อความหอมอร่อย
สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่ายๆ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีน้ำเชื่อม ไม่มีนมข้น มีเพียงสองสิ่งคือ นมกล่องและน้ำแดง
จะได้นมชมพูที่มีสีชมพูอ่อนๆสวยงาม น่ารับประทาน เด็กๆเห็นแล้วก็อยากทาน นมชมพูนี้ทุกบ้านก็สามารถทำได้ง่ายๆนะคะ เพียงแค่มีนมกล่องนะคะ ทุกบ้านมีนมกล่องนะคะ แล้วก็น้ำหวานน้ำแดงนะคะ เพียงเท่านี้ก็ได้นมชมพูอร่อยๆไว้ให้เด็กๆไว้ทาน ด้วยส่วนผสมที่ง่ายๆนะคะ เพียงแค่มีน้ำแดง นมกล่องในบ้าน มีวัตถุดิบเพียงเท่านี้ก็สามารถทำนมชมพูอร่อยๆให้กับทุกคนในบ้านได้ทานอย่างง่ายๆ
สรุปอุปกรณ์ที่ต้องใช้ทำนมชมพู 1. น้ำแดงต้องแช่เย็น 2. นมกล่อง UHT ยี่ห้ออะไรก็ได้ แช่เย็น 1 กล่อง 3. น้ำแข็ง สามารถทำเองโดยสามารถมีบล็อกน้ำแข็งแช่ไว้ที่ช่องแช่แข็ง ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ